ครับ หน่อไม้ยักษ์พี่น้อง หน่อไม้ยักษ์ หน่อไม้ยักษ์ แนวอื่นนี่พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่ครับ อึบ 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 โอ้ย อึด บ่ให้เพิ่นขาดครับ คันเพิ่นขาดเดี๋ยวเพิ่นสิกิ่งลงเซพี่น้อง ดึงออกครับ เอ้ย พุ้นนะครับผม อุ้ย หน่ออยากงามเลยครับผมพี่น้องครับ พุ้นนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ FC บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน แล้วก็พี่เฮาดินถิ่นอีสานเด้อครับผม ขอกราบสวัสดีพี่น้องนะครับผมที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ่าวบอย แล้วก็พี่เฮาดินครับ มื้อนี้บ่าวบอยกับพี่เฮาดินพี่โจนะครับ สามคนมาหาหน่อไม้คือเก่าครับ มื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง บรรยากาศข้างหลังครับ มาฮอดป่าหน่อไม้แล้วครับผมนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม สิโชคสิหมาน สิมีหน่อไม้บ่ครับผมพี่น้อง ตามมาเบิ่งบรรยากาศข้างล่างครับ น้ำเริ่มบกแล้วครับผมพี่น้อง บรรยากาศหิมห้วยหิมเซครับ บ่าวบอยสิข้ามฝั่งครับวันนี้ สิเดินข้ามฝั่งแล้ว ถ้าเกิดน้ำช่วงหน้าน้ำมาครับผมพี่น้อง แถวปลายกกไม้พุ้นนะครับ เห็นแต่ปลายพุ้นเด้อครับผมพี่น้อง แถวนี้น้ำท่วมหมดครับ โอ้ หม่องนี้ข้ามบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าสิมาข้ามน้ำไปฝั่งทางพุ้นครับ น้ำหม่องนี้แบบเลิก <laughs> โอ้ย ได้กลับไปหม่องเก่าคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง บ่าวบอยพ้อหน่อหนึ่งครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ โอ้ งามอยู่ครับผม ได้หน่องามอยู่ครับพี่น้อง นะครับ โอ้ พี่น้อง บ่าวบอยให้พ้ออีก มาหันบ่าวบอยเอากอนั่นครับผม วันนี้ยังมาอีกกอหนึ่งครับ อีกกอหนึ่ง อีกกอหนึ่งมาหอดนี่ครับ มันจะเป็นฝั่งสั้นๆ สิครับ ฝั่งสั้นๆ กอหน่อไม้เพิ่นที่อยู่ข้างบนนะครับ เบิ่งหน่อนี่ครับผมพี่น้อง พุ้นนะ เบิ่งหน่อไม้หน่อนี่ออกแบบงามเลยครับ โอ้ แบบงามครับพี่น้อง อุ้ย หน่อนี่ครับ พุ้นนะครับผม แบบใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกอใหม่ครับ ได้แล้วครับหน่อหนึ่ง ตัดเอาเลยครับ เอาเบิ่งหน่อนี่ครับ <laughs> อุ้ย พุ้นนะพี่น้อง หน่อแบบใหญ่ครับผมพี่น้อง พุ้นนะครับ นี่ ได้แล้วนะครับ สับเอาเลยจ้า มื้อนี้บ่ได้เข้าดงครับ มื้อนี้มาหาหน่อไม้ฝากจังใดกะ ฝากพี่น้อง FC ครับ ของบ่าวบอยกะ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจบ่าวบอยนี่เด้อครับ นี่ เนาะ บ้องบ่าวบอยก็สิเอาครับ บ้อง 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 บ้องเพิ่นใหญ่ กวาดไปสมได้หลายครับ บาดนี้ลงไปฮอดปูนบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอามาแล้วเรียบร้อย มื้อนี้บ่าวบอยสิค้อนครับบัดนี้ครับ น้ำกิน <laughs> มาขวดหน่อยนึงครับผม
ค้อนออกก่อนพี่น้อง ค้อนปลายเพิ่นออกครับ อย่าเพิ่นแทงถุงยางถุงปุ๋ยเฮาครับผม โอ้ อ่อนๆ นะพี่น้อง แบบอ่อน ค้อนเพิ่นออกนำพี่น้อง จักบ่หนักครับ โอ้ หน่อน้อยหน่อใหญ่บ่เลือกครับมื้อนี้ครับ ย่านบ่ได้พี่น้อง <laughs> โอ้ยพี่น้อง หน่อนี่แบบขาวอวบเลยพี่น้องครับ บ้อง บ้องบ้องแบงแบง หน่อไม้ส้มพี่น้อง โอ้ย ขาวจั๊วะเลยพี่น้องผม ไปฟันหน่อไม้ส้มแบบงามเลยครับผมพี่น้อง เป็นหน่อไม้ส้มแบบงามเลย ปลานี่เขาก็ไปเผาก็ได้ครับผม
อ้าว ได้แล้ว โอ้ งามอยู่เด้ครับผมพี่น้อง พุ้นนะครับ หน่อไม้ หน่อไม้ครับ ย่างออกมาแล้วครับ สิเข้ากอไผ่ครับผม บัดนี้ หาหม่องเข้าก่อนครับผม บ่าวบอยหมุนมาผู้เดียวเด้ครับนี่ โอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตหมุนเข้ากอไผ่ก่อนครับผมพี่น้องครับ นี่หนึ่งหน่อลงมาแล้ว หนึ่งพระนางครับ เหลืออีกหนึ่งพระนางครับผม นี่ครับ หน่อเหี่ยวครับ เป็นหนาม เป็นหนามครับ ได้แล้วครับ ขาดแล้ว ก็สิมีแต่หน่อประมาณนี้ หน่อเหี่ยวๆ แบบนี้นะครับผม บ่ตั้งกล้องดอกครับผมพี่น้อง ตั้งยากครับ ลำบาก เชิบ เชิบ เอาดึงมาเลยจ้า เสียบเลย เสียบเลย ชัวร์ <laughs> เสียบเปิ้น เสียบเปิ้น อุ๊ย จังสิไปคอนครับผมพี่น้อง นี่นะครับ พี่น้อง ฮอยพี่น้องเพิ่นมาฟันเอาครับ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ สี่หน่อ ห้าหน่อ ไม่จ่งไว้ให้เลยนะครับ โอ้ นี่เด้ มองไปมองมาก็เจอแล้ว นี่ครับผม ฮอยพี่น้องเพิ่นฟันเอาครับ นี่นะครับ หน่อเหี่ยวๆ เพิ่นเอาไปเฮ็ดหน่อไม้เผา พี่ครับ สองหน่อ พี่น้องเพิ่นฟันไปครับ นี่บอกว่าสิเอาหน่อนี้ครับพี่น้อง ดีเด้ ที่เพิ่นจ่งไว้ให้หน่อหนึ่งครับ พุ้นนะครับ หน่อหนึ่ง พี่น้องเพิ่นเอามีดเอาพร้าเอาเสียมมาสับเอาครับ นี่ เหลือหนึ่งหน่ออยู่ครับ น้ำก็โพดโพด คุณครับ หน่อหนึ่ง ขาดแล้วครับ หน่อข้างบนก็สิบ่ได้ดอกครับผมพี่น้อง อันที่สอง อันที่สอง <laughs> หัก ทิ่มไปถืกขวานหักปกโลดพี่น้อง นี่บ่าวบอยสิพามาเบิ่งข้างในครับ มีไหมเอ่ย ก็สิมีอยู่ดอกครับผม ปกติเพิ่นก็ขึ้นเวลาน้ำเพิ่นมาแซงสิเพิ่นก็ขึ้นอยู่ครับ ขึ้นเหี่ยวขึ้นหยังอยู่ครับผมพี่น้อง นะ พู้นครับ กอหน่อไม้ข้างในครับ จะบ่ไปดอกครับผมพี่น้อง ย่าน <laughs> ถอยๆ ครับ นี่ ได้แล้วครับ หน่องามอยู่ครับผมพี่น้องนะครับ ได้แล้วจ้า มาแล้ว มาแล้ว อึ๊บ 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 อู้ หน่อนี้งามอยู่ครับผมพี่น้อง เสียมกับบ่เข้าพี่น้อง เสียมบ่เข้าหรือว่าสับแก่บ่พี่น้อง <laughs> ขอบคุณนะครับ อู้ ครับผม มีหน่อไม้สองหน่อครับ สองหน่อ สองหน่อเหี่ยวๆ <laughs> สองหน่อเหี่ยวๆ ครับ ได้แต่หน่อเหี่ยวแล้วครับผมมื้อนี้ นี่มาแล้วหนึ่งหน่อ หน่อที่สองกำลังตามมาจ้า ได้มาแล้วครับ สองหน่อครับ ได้แล้วจ้า เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ ครับ บ่าวบอยสิหาออกไปหารถเราแล้วครับคุณพี่น้อง เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันอีกครับ อย่างอ่อนเลยครับ คุณนะ ตายแล้ว ตายแล้ว หน่อบักใหญ่นึงพี่น้อง โอ้ คุณนะครับ แกงอิ่มเลยครับหน่อนี่ครับ โอ้ ครับผม ปาดพี่น้อง หน่อนี่ หน่อนี่ อุ้ย เบิ่งครับผมพี่น้องครับ หน่ออย่างใหญ่เลยพี่น้อง อยู่ฮิมเซครับนี่ครับ นี่ครับ มันเป็นสั้นๆ สั้นแบบนี้ครับ ลงไปก็กิ้งคุลุยคุลุยคุลุยตกเซแล้วครับ น้ำ <laughs> พุ้นนะครับ หน่อหนึ่ง บู๊ย พี่น้อง ลืมเห็นหน่อนั่นครับ พุ้นนะ บ่เห็นครับ นี่ เดี๋ยวมาเอาหน่อนี้ก่อนครับ ปาดพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับผม เทิงๆ พุ้นครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิขึ้นไป เอาหน่อนี้ก่อนพี่น้อง บ่าวบอยกะสับได้หลายหน่อเติบแล้วล่ะครับ สี่ห้าหกหน่อแล้วครับ อยู่ข้างบน เดี๋ยวจั่งไปค้อนนำกันครับ เดี๋ยวบ่าวบอยสิขอสับหน่อนี้ก่อนครับผมพี่น้อง อึ๊บ นี่ โอ้ย ไปทางไหนล่ะพี่น้อง ก็เสียขึ้นไปได้ ขออนุญาตโยนนะครับเด้อ เพราะว่าของไว้อยู่ข้างบนครับ มีสองหน่อพุ้นตัวนี่พี่น้อง สามหน่อ อะบุย อะบุย โอ้ย ใส่หลังดันออกครับผมพี่น้อง โอ้ สามหน่อครับ หน่อเหี่ยวเหี่ยว สามหน่อสวยๆ นะครับผม ไปกองไว้ก่อนครับผม สองหน่อแล้วครับ ตายตาย สิเป็นลมพี่น้อง ย่างขึ้นย่างลงเซนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อครับผมพี่น้อง โอ้ หน่อนี้ก็สิเอาได้เนาะ นี่ ได้แล้วครับ สามหน่อครับผม ครับ หน่อไม้ยักษ์พี่น้อง หน่อไม้ยักษ์ หน่อไม้ยักษ์ หน่ออื่นนี่พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ใหญ่ครับ อึบ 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 โอ้ย อึด บ่ให้เพิ่นขาดครับ คันเพิ่นขาดเดี๋ยวเพิ่นจะกิ่งลงเซ่พี่น้อง ดึงออกครับ เอ้ย คุณนะครับผม อุ้ย หน่ออยากงามเลยครับผมพี่น้องครับ คุณนะครับ ครับผม ต้องปีนขึ้นไปข้างบนครับ ครับผม นะครับ หน่อไม้นำกันครับผมพี่น้อง นะครับผม บ่าวบอยปีนขึ้นมาแล้วครับ เมื่อกี้นี้บ่าวบอยปีนขึ้นมาจากจุดนี้ครับ นะครับผม โอ้ ครับผมพี่น้อง หน่อนี้เพิ่นเอาไปแล้วครับพี่น้อง เอาบักใหญ่เลยครับ เพิ่นเอาไปแล้ว เดี๋ยวบ่าวบอยสิมาเอาหน่อนี้ครับ โอ้ ขาดแล้วจ้า บาดเดียวชั่วเลยบาดนี้พี่น้อง โอ้ย น้ำกอหลัง ขาวจั๊วเลยครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากบ่าวบอยไปสับหน่อไม้ข้างล่างนะครับผม มากะสิเอามาค่อนนะครับ นี่ครับผม
หน่อขาวๆ เลยครับผมพี่น้องครับ เอามาค่อนใส่ยามก่อนครับ ครับผมพี่น้อง หน่อส่ำหน่อต้มนี่บ่าวบอยก็เอาคือกันครับ ว่ามันบ่มีครับพี่น้อง เพิ่นหาไปหมดแล้วพี่น้อง <laughs> ส่ำนี้กับไผ่เซ่ ก็สิฮอดรถพี่น้องผม นี่บ่าวบอยเอาอยู่ครับ ครับ อ่อนๆ อ่อนๆ อยู่ครับ เต็มยามแล้วครับ ออกมาแล้วครับผม ครับ พอแล้วครับ ออกมากับสิย่างหาไปเรื่อยครับผม โอ้ย ออกมาแล้วนะ บ่ไหวแล้วครับ
เต็มแล้วจ้า เต็มถุงพอดีครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับผมพี่น้อง อยู่รถครับ เดี๋ยวสิไปสรุปอยู่รถ ไปเบิ่งของพี่หัวดินกับพี่โจนำครับผมพี่น้อง บ่าวบอยกะสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่รถครับ สวัสดีครับ ครับผมพี่น้องครับ หลังจากที่บ่าวบอยแบกกระสอบหน่อไม้มานะครับผมพี่น้อง ได้ถุงย่ามหนึ่งพอดีครับ มาฮอดรถแล้วครับ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้ก็บ่าวบอยก็ได้เต็มย่ามเลยครับ เพราะว่าหาออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ได้หลายอยู่ครับผม มาเบิ่งผลงานของบ่าวบอยครับ แต่ว่าพี่หัวดินกับพี่โจยังบ่ทันได้ออกมาอยู่ครับผม เดี๋ยวเบิ่งของบ่าวบอยครับ นี่พี่น้องครับ หน่อไม้บ่าวบอยครับ นี่ ไอ้ที่อยู่ข้างบนแล้วก็ที่เสียบอยู่ข้างๆสินะครับ บ่าวบอยหาออกมานำทางนะครับ ทางย่างมาครับผม ได้ก็เกือบ 10 หน่ออยู่ครับผมพี่น้อง ก็เต็มกระสอบจนได้เสียบข้างหมดแล้วครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับผมที่ติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังใจบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ ฝากพี่น้องไว้นำนี้เด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบอยนี่เด้อครับ เดี๋ยวรอเบิ่งนำพี่โจกับพี่หัวดินครับผม ว่าเพิ่นจะได้หลายบ่ครับ ก็สิได้หลายอยู่ดอกครับ เพิ่นไปสองคนก็ไปสองตานำนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามกันครับ ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวฟังเสียง ฟังเสียงครับ ไอติมมาก่อนหมู่ <laughs> ไอติมมาก่อนหมู่ครับ ติม <laughs> ติมโกกมาก่อนหมู่ ติมมา ขึ้นมา ขึ้นรถเร็ว โอ้ ได้หาบมาครับผมพี่น้อง เจ้ากุด เจ้ากุดก็มา ได้หาบมาบ่ พี่โจกับพี่หัวดินหาบมา
หนักแฮง
พู้นนะครับ พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้มันก็ยังส่ำนี่ล่ะ ไอ้โจ หน่อแบบนี้ล่ะ เพราะว่าหน่อใหญ่ๆมันอยู่ฟากเซ มันข้ามไปบ่ได้
มาฮอดรถแล้วครับพี่น้องครับ นี่ก็บ่าวบอยครับ
ตาบ่าวโจ บ่าวดินครับ
ของบ่าวบอยครับ
บ่าวบอย
ใส่ถุงย่ามครับมื้อนี้
ถุงย่ามครับ
เต็มหมด กระเป๋ากระเต็ม ถุงยามกระเต็มครับพี่น้องครับ
โอ้ นี่ก็มี อุ้ย ผมมีแต่กระเป๋าซื่อๆ ตัวไหนพี่น้อง
นี่ รถคันนี้ว่าเนื้อบ่
รถผู้ใดผู้นี่ ฮ้อนจนได้ถอดเสื้อได้ครับผมพี่น้องพุ้นนะ ฮ้อนแฮง
มีน้ำครับ มีเรือจอดนะครับพี่น้อง
นี่ดำเสียง
บ่าวดินก็สิกลับแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวกินน้ำข้าวนึงครับ
ก็บ่าวบอยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อครับผม ก็มาสรุปให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้นะครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับ จากตาพี่โจกับพี่หัวดินครับ
โอ้ย
ครับผม มันก็ได้อยู่ หลายอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมพี่น้อง พบพ้อกันคลิปหน้า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม สวัสดีครับ พี่โจ พี่หัวดินครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย เตรียมของขึ้นรถก่อนพี่น้อง ที่ได้ไป กลับไปนี่ก็สิไปเฮ็ดอีกครับผมพี่น้องครับ ไปปอกไปเคี่ยนครับผม